คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดย Lottery Plus ซื้อ Lottery Plus โหลดแอปนก Plus คุณหนูมาเล่าเรื่องล่าสุดก็คือ ปาคิ อาลามานเมื่อประมาณสัก2 เดือนที่ผ่านมาครับเรื่องนี้เป็นประสบการณ์ที่ตัวของคุณหนูเองแล้วก็เพื่อนได้เจอตอนไปเที่ยวทะเลแล้วก็พักพูลวิลล่าแห่งหนึ่ง จนเจอกับเหตุการณ์ขนหัวลุกเรื่องนี้ย้อนกลับไปเมื่อ17 ปีก่อนครับทริปมัธยมมาติดตามฟังเรื่องนี้การเป็นสายแรกกับสายของคุณหนูกันเลยครับสวัสดีครับคุณหนู
สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
สบายดีนะครับ
สบายดีค่ะ
เราคุยกันล่าสุดเมื่อ2 เดือนที่แล้ว
อ่าน่าจะใช่ค่ะ
ปาคิอลามาน
อ่าฮะ
ครั้งนี้มาพร้อมกับเหตุการณ์ที่ย้อนกลับไปเมื่อ17 ปีที่แล้ว
ค่ะ
ตอนนั้นนัดกับกลุ่มเพื่อนๆที่เป็นมัธยม
ใช่ค่ะ
ไปออกทริปกันแน่นอนเด็กๆก็ต้องไปเที่ยวกันเป็นเรื่องปกติธรรมดานะ
<laughs> ไม่พลาดค่ะไม่พลาด
แต่ เรื่องนี้มันไม่ธรรมดาเพราะมันมีเหตุ ต้องให้คุณหนูเล่าให้ฟังครับทริปมัธยมที่ว่านี้เป็นยังไงคุณหนู
ได้เลยก่อนอื่นสวัสดีพี่แจ๊คนะคะแล้วก็ผู้ฟังทุกท่านนะคะ
สวัสดี ครับ
คือเรื่องเนี้ยหนูลืมไปซะสนิทเลยจำไม่ได้เลยจนกระทั่งหนูอ่ะได้ส่งลิงก์ของ The Ghost ที่หนูเล่าไปแล้วก็จากสถานีผีดุไปให้เพื่อนหนูที่ชื่อมนฟัง
อืม
พอมนได้ฟังอ่ะมนเขาก็บอกว่าแล้วทำไมแกไม่เอาเรื่องที่เราเคยไปเที่ยวด้วยกันไปเล่าล่ะ
อืม
หนูก็บอกเออมันมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นด้วยเหรอ
อืม
มนเขาก็บอกว่าอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวฉันน่ะจะไปรวบรวมมาให้
ครับ
มนนั่นก็เป็นนางจัดแจงรวบรวมมาให้จนกระทั่งเป็นเรื่องนี้นะคะ
ครับ
เรื่องนี้เกิดประมาณ17ปีก่อนก็เพิ่งเรียนจบม.3 กันค่ะ
อืม
คุณครูเนี่ยครูอู๊ดนะคะเป็นสอนชมรมศิลปะ เขาก็เสนอว่าไหนๆก็เรียนจบกันแล้วก็อยากจะ พากันไปเที่ยวอำลา
อืม
เพราะว่าเยทีมที่หนูอยู่กันเนี่ยเด็กๆเนี่ยก็เป็นทีมศิลปะที่ก็ไปรางวัลประกวดอะไรมาได้หลายงานแล้ว แล้วก็
ครับ
บวกกับมันมีเงินรางวัลที่สุดการแข่งสุดท้ายที่มันยังเหลืออยู่
ครับ
พวกหนูก็ตกลงทันทีเพราะว่าไหนๆก็ได้ไปใช้เวลาช่วงสุดท้ายกับเพื่อนๆแล้วก็เที่ยวฟรีแบบไม่เสียเงินด้วย
อืม
ทีนี้เนี่ยก็กลับไปขออนุญาตผู้ปกครองจนกระทั่งถึงวันที่เดินทาง
ครับ
ก็จะมีคุณครูอู๊ดที่สอนศิลปะแล้วก็คุณครูอีสสอนดนตรี
ครับ
แล้วมีเด็กๆก็คือร่วม6ชีวิตอะค่ะไป นัดเจอกันที่หน้าโรงเรียนแล้วก็เหมารถตู้ไปเที่ยวทะเล
อืม
พอไปถึงที่พักอ่ะก็กรี๊ดลั่นเลยค่ะก็คือคุณครูอ่ะจองห้องพักเป็นพูลวิลล่า2ชั้นถ้ามองไปเมื่อ17ปีก่อนมันคือดีมาก
อืม อืม
ซึ่งพูลวิลล่าเนี้ยมันก็ไกลจากทะเลค่ะแต่ว่ามองเห็นทะเลอยู่ลิบๆเดินไปก็ถึง
อืม อืม
ตัวชั้นพื้นด้านล่างอะค่ะเป็นสระว่ายน้ำที่อยู่ในร่มมีสไลเดอร์ด้วย
อืม ครับ
แล้วก็เป็นเปิดโล่งนะคะทางลมระบายดีมาก
อืม
มีห้องครัวห้องนั่งเล่น กิมมิคก็จะมีเป็นเหมือนบันไดวนนะคะเพื่อจะขึ้นไปชั้น2จะตกแต่งสวยเลย
อืม ครับ
ชั้น2เนี่ยจะแบ่งเป็น2ห้องห้องเดียวเนี่ย <coughs> ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
ห้องเดียวเนี่ยเราก็ให้คุณครูพักไป
อืม
ส่วนห้องใหญ่ที่เป็นเด็กๆนอนเนี่ย พอเปิดเข้าไปเนี่ยฝั่งซ้ายมันจะเป็นเตียง2ชั้นตั้งติดกัน
ครับ
แล้วก็เตียงเดี่ยวประมาณ3ฟุต2เตียงตั้งอยู่ ห้องเนี่ยจุได้ประมาณ 6-8 คน
อืม
แต่มันจะมีนางเตียงเดี่ยว1เตียงที่เปิดประตูเข้าไปปั๊บ มันจะเจอเลยก็คือเหมือนปลายเท้าหันเข้าประตูเลย
อืม
แล้วก็ขวามือค่ะจะเป็นประตูตู้เสื้อผ้าเป็นกระจกสีดำเป็นประตูบานเลื่อนแล้วก็จะเป็นประตูห้องน้ำค่ะ
ครับ ครับ
ก็เพื่อนๆน่ะขึ้นไปจองห้องหมดแล้ว หวยไอตัวเตียงที่มันเปิดแล้วไปเจอมาตกที่หนูเพราะหนูขึ้นไปถึงคนสุดท้าย
คือคนอื่นเขาเลือกของดีๆไปหมดแล้ว
ก็ไอเสียก็ตกอยู่ที่นี่ละค่ะ
<laughs> เออเออ
เราก็ไม่ได้ติดอะไรเราก็ไม่ได้คิดอะไรก็วันนั้นก็ผ่านไปอย่างสนุกสนานเล่นน้ำกระโดดเล่นสไลเดอร์พอเย็นๆลุงคนขับเขาก็เอาพวกอาหารมาส่งแล้วก็ร้องเพลงมีความสุขกันมากๆค่ะ
ครับ ครับ ครับ
พอถึงช่วงค่ำๆเนี่ยทางคุณครูเขาก็ขอแยกย้ายไปพักผ่อนก่อน
อืม
ส่วนพวกเด็กๆอะค่ะมีมนมีหนู แล้วก็มีเพื่อนๆขออนุญาตใช้สมบัติ The Ghost ABCD
อืมครับ
ค่ะก็เด็กศิลปะค่ะพี่ก็จะมีความแบบแซบซ่าเปรสกันนิดนึงก็
อืม
แอบกินเครื่องดื่มมีฟองอะไรเงี้ยก่อนที่จะขึ้นไปนอนพอเปิดประตูปั๊บด้วยความที่เราก็แบบมึนๆนิดนึงหนูก็กระโดดฟุ่มลงเตียงแล้วหนูก็หลับป๊อกไปเลย
ครับ อืม
หลับไปนานแค่ไหนไม่รู้ค่ะหนูได้ยินเสียงกระซิบใกล้ๆหูว่าเก่งอะ
อืม
หนูก็ลืมตามาด้วยความโมโหเพราะว่าเก่งอะชื่อแม่หนู
อืม อ๋อ
ใครมาเล่นแม่ฉันตอนนี้ก็คือถ้าตื่นมาต้องมีสักหวด
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
แต่พอตื่นมาไม่เจอต้นเสียงค่ะ
ครับ
นอกจากไม่เจอต้นเสียงไม่เจอใครในห้องเลยค่ะ
ไม่มีใครอยู่ในห้องมีเราคนเดียว
ห้ องโล่งค่ะหนูอยู่คนเดียวในห้อง
อ๋อ
หนูก็สลึมสลือแล้วก็อ่ะแล้วก็ดูนาฬิกามันประมาณ ตี 5:30ห้องเนี่ยหนาวเหมือนตู้แช่ปลาเลยก็เลยเปิดประตูแล้วก็เดินลงมา
อืม ครับ
พอเดินบันไดลงมาเนี่ยเห็นเพื่อนๆน่ะนั่งกระจุกอยู่ตรงห้องนั่งเล่น
อืม
รวมไปถึงคุณครูทั้งสองคนด้วย
ครับ
พอเห็นหนูปั๊บไอ้มนน่ะก็รีบวิ่งมาเหมือนจะพูดอะไรแต่เหมือนครูอู๊ดอ่ะเขาเหมือนตะครุบไอ้เจ้ามนไว้
อืม
แล้วก็หันมาบอกหนูว่า รถกำลังมารับ รีบเก็บของได้เลย
ครับ
ตอนนั้นทั้งง่วงแล้วสับสนว่าอะไรอ่ะเพิ่งมาถึงกลับแล้วเหรอ
เอา
แต่ทุกคนน่ะดูลนลานแปลกๆแล้วก็เหมือนเร่งเร้าว่าให้หนูพาขึ้นไปข้างบน
ครับ ครับ
หนูก็บอกว่าอย่างน้อยอ่ะขอกินน้ำสักอึกก่อนได้ไหม
อืม
คุณครูเขาก็อ่ะโอเคพยักหน้า น้ำยังไม่ทันจะกินอิ่มดีเลยพี่หนูก็โดนดันหลังให้เดินนำขึ้นไปข้างบนชั้นสอง
ครับ
พอไปถึงเนี่ยห้องเก็บก็ทยอยกันเก็บของแต่ด้วยความที่ของมันไม่ได้กระจายอะไรมากหนูก็แค่ใส่กางเกงแล้วก็หยิบเป้แล้วก็จะเดินลงมา
อืม
พอจะเดินลงมาเนี่ยไอ้เพื่อนก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอก่อนลงลงด้วยกันลงด้วยกัน ก็ต้องยืนรอทุกคนคุณครูก็ต้องรอให้เก็บของจนพร้อมและทุกคนก็วิ่งกรูลงไปก่อนเหลือหนูเป็นคนเดินปิด
ครับ อืม
แต่ว่าตอนที่เดินปิดลงมา ไม่รู้ใครเป็นเหมือนกันไหม
อืม
มันขนลุกอะค่ะพี่พอขนลุกอะมันจะจี๊ดจี๊ดตรงบริเวณไหล่ผมอะมันจะคันหัวจี๊ดจี๊ด
อืมอืม
พอลงมาถึงชั้นล่างก็ลุงคนขับเขาก็มารับพอดีใช้เวลานิดเดียวประมาณ6
ครับ
โมงนิดๆครูอีทเขาก็โทรหาเจ้าของวิลล่าแต่ว่าไม่มีใครรับสายเขาเลยครูอีทเขาก็เลยเอากุญแจค่ะมัดใส่ถุงแล้วก็ยัดไว้ในตู้จดหมาย
ครับ ครับ อืม
แล้วก็ เรียกชื่อเด็กทุกคนทีละคนขึ้นรถ
ครับ
พอทุกคนขึ้นรถเสร็จปั๊บคุณครูเขาก็บอกลุงออกเลยลุงออกเลย
อืม
ลุงคนขับเขาก็ออกแล้วก็ไปเบรกรถที่จุดพักรถพวกเราก็เข้าไปนั่งในร้านฟาสต์ฟู้ด
อืม อืม
ก็นั่งเงียบซึ่งปกติผิดวิสัยมากเพราะแก๊งเนี้ยเป็นเด็กเสียงดัง อยู่ดีๆมานั่งเงียบน่าอึ้งผิดวิสัยหนูก็เลยถามว่าเป็นอะไรกันวะ
อืม
แต่ว่าคุณครูอีทอะเขาก็เดินมาแล้วก็ถือพวกถาดเบอร์เกอร์อะไรเงี้ยเขาก็มาตั้งแล้วก็ถามว่าอะเด็กๆว่าไงเจออะไรกันบ้าง
ครับ
เจ้าเอบอกว่าพอขึ้นไปอะค่ะหลับไปแล้วก็ได้ยินเสียงเปิดประตูดังแอด
ครับ
ตัวประตูอะแง้มนิดหน่อยก็เลยปรือตามาดูว่าใครจะออกไปไหน
อืม
แต่มันไม่ใช่ค่ะมันไม่ได้มีคนออก
อืม
แต่มันมีบางอย่างอะก้มหัวมุดลอดประตูเข้ามา
เฮ้ย
ซึ่งต้องใช้คำว่าลอดประตูเข้ามาเพราะว่าร่างนั้นอะสูงมาก
มันสูง เออ
จากนั้นน่ะเขาค่อยๆเอาตัวเบียดเบียดเข้าช่องประตูเล็กๆอะค่ะเข้ามา
อ่าอ่า
ซึ่งพอหลุดพ้นประตูมาปั๊บเอบอกว่า ให้นึกถึงคนที่น้ำหนักสักประมาณ100 กิโลขึ้นไป
ครับ
แต่ว่ามีหน้าอกก็คืออนุมานได้แหละว่าเป็นผู้หญิง
อืม อืม
พอแสงเข้ามามันก็จะมีแสงจากด้านนอกเข้ามาก็จะเห็นว่า
อืม
เออเขาแบบเหมือนหัวโล้นๆแล้วก็ผมหลอมแหลมเหมือนเป็น
เออ เออ
ก้อนๆ
ครับ
แต่ที่ดูขนลุกที่สุดก็คือตัวเขาอะขาวซีด
อ่า
ขาวซีดเหมือนศพแล้วก็เปียกๆเลื่อมๆไอเอเห็นดังนั้นก็
อ่าอ่า
พยายามเอามืออุดปากไว้แต่ว่าพยายามจะหลีตามองนะคะก็ไม่เห็นหน้าเพราะว่าด้วยความมืดหรืออะไร
ครับ ครับ
ร่างนั้นน่ะพอเบียดประตูเข้ามาเสร็จปั๊บเขาก็ยืนจ้องหนูอยู่ที่ปลายเตียงก่อน
อืม
เอมันก็พยายามเอามืออุดปากตัวเองว่าอยากจะกรี๊ดแล้วไม่อยากให้คนนั้นรู้ตัว
ครับ ครับ
ผู้หญิงคนนั้นยืนจ้องหนูอยู่สักพักค่ะยืนเตียงหนูเสร็จปั๊บ ก็ค่อยๆขยับตัวสไลด์ข้างอะค่ะซอยเท้ายิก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 
เออ
มาที่เตียงของมนต่อ
เออ
แล้วก็ยืนมองเตียงมนเหมือนเดิมเหมือนที่ยืนเตียงหนูเลยสักพัก
เออ เออ
แล้วก็พยายามจะก้มหน้าดูอะไรสักอย่าง
ครับ
เสร็จแล้วก็ขยับปลายเท้ายิกยิกไปที่เตียงสองชั้น
อุ้ยน่ากลัวนะเนี่ยเออ
แต่พี่แจ๊ค
เออ
เตียงสองชั้นแล้วสูงขนาดนั้นอ่ะแสดงว่าไอ้คนข้างบนอ่ะมันจะเจอส่วนหัวใช่ไหมคะ
ใช่
ซึ่งไอเออยู่ข้างบน
เออ
และเออ่ะเป็นคนที่อ่ะตัวสูงสักประมาณ185
อ่า
มันก็พยายามจะเอาผ้าห่มอ่ะแบบ คลุมโปงจะคลุมโปงก็ไม่ได้เพราะว่าเท้าโผล่
ครับ อืม
ก็เลยจะต้องหยิบหมอนข้างอ่ะมานอนกอดแล้วก็หลีตาดู
ครับ
ผู้หญิงคนนั้นก็ยืนมองเตียงเออยู่สักพักหนึ่ง
เออเออ
แล้วก็ก้มลงไปดูข้างล่างที่มีเพื่อนอีกคนนึงนอนอยู่
ดูไปดูทุกเตียงเลยเนี่ย
ดูทุกเตียงค่ะแล้วก็ยังไม่ลืมที่จะเช็คอินเตียงสุดท้ายซอยเท้ายิกยิกยิกไปเตียงสุดท้ายอีก
เออ เออ เออ
พอซอยเท้ามาปั๊บ ก็ เหมือนไม่ได้ขยับตัวไม่ได้มีอะไรค่ะก็ค่อยๆอะค่ะเหมือนเดินย่อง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 
อืม อืม
ไปที่ตู้เสื้อผ้าที่หนูแจ้งตอนแรกว่ามันเป็นประตูกระจกบานเลื่อน
ครับ
เลื่อนออกเบาๆเลื่อนไปแค่ครึ่งหนึ่งแล้วก็ใช้ตัวใหญ่ๆอันนั้นนะคะค่อยๆยัดแทรกเข้าไปในตู้เสื้อผ้า
อือหือ
แล้วก็ค่อยๆปิดประตู
อือหือ
ดัง กริ๊ก
ครับ
พอประตูปิดดังกริ๊กไอเอกระโดดลงมาจากเตียงสองชั้นทันที
โอ้
ไม่ได้กระโดดคนเดียวด้วยนะไอบีที่อยู่เตียงข้างๆกับเพื่อนที่นอนเตียงข้างล่างกระโดดพุ่งออกมาพร้อมกัน
ครับ
ออกนอกห้องไปเลย
ครับ
พอออกไปปั๊บก็กะจะแบบไปรอข้างล่างพอออกนอกห้องไปปั๊บก็เห็นครูอู๊ดกับครูอีทอะค่ะกึ่งเดินกึ่งวิ่งออกมาจากห้องพอดี
อืม
ก็เลยพากันมารวมตัวด้านล่างน่าจะเป็นช่วงประมาณตี
อืม
3
ครับ
ที่มนบอกหนู
ครับ
พอเอเล่าเสร็จเนี่ยไอ้เจ้ามนก็เล่าต่อว่า นางปวดฉี่ก็จะตื่นขึ้นมาไปเข้าห้องน้ำแต่ตื่นขึ้นมาเนี่ยในท่านอนตะแคงหันหน้าเข้าหาหนู
อืม ครับ อืม
ระดับสายตาเนี่ยพอเจอหนูปั๊บข้างหลังก็จะเป็น ประตูเป็นตู้เสื้อผ้าพอดี
ครับ
ตู้เสื้อผ้าเนี่ยมันเปิดอยู่ครึ่งบาน
อืม
ส่วนตัวรู้สึกแบบหนักๆขยับตัวไม่ได้
อืม
มีแค่ตาที่พอจะกรอกไปกรอกมาค่ะ
ครับ
ตู้เสื้อผ้าที่เปิดอยู่อะค่ะพี่แจ๊คมันจะมีเป็นเหมือน
เออ
เสื้อสีขาวอ่ะต้องบอกอย่างนี้ก่อนให้ทุกท่านลองสังเกตอะไรที่เวลาเราปิดไฟแล้วมันมืดๆแล้วมันเป็นสีขาวเราจะเห็นได้ชัด
อ่า ใช่
สีขาวที่เป็นผ้านั้นนะคะมันพลิ้วไปพลิ้วมาเหมือนมีคนเปิดพัดลมแล้วก็ปล่อยให้ผ้ามันพลิ้วอยู่ในตู้ซึ่งความจริงมันไม่ควรจะมีลมอะไรอยู่ในตู้ถูกต้องไหมคะ
ครับ ถูกครับ
ทีเนี้ย มันก็เหมือนโดนสะกดให้สายตาต้องมองอยู่
อ๋อ
แล้วก็ตาอีกข้างหนึ่งตาเนี่ยไม่ใช่ตาอีกข้างหนึ่งก็กรอกขึ้นไปดูไอ้ตรงบนส่วนหัวของมนนะคะ
อ่า
มันจะมีเป็นเหมือนพัดลมเพดานที่เป็นพัดลมหมุนๆนะคะ
ครับ
พัดลมจะอยู่ตรงบริเวณที่เป็นเตียงของมนพอดี
อืม
เห็นเป็นเหมือนเงาเงาอ่ะเกาะอยู่ตรงพัดลมเพดาน
ครับ
และเงานั้นอ่ะมันก็สวิงตัวไปตามพัดลมเพดานหมุนเหมือนเล่นสนุกอะค่ะหมุนไปหมุนไป
อืม อืม
พอเงามันหมุนตัวเองเสร็จปั๊บอะ มันก็กระโดดลงมาตุ๊บที่เตียงหนูแล้วก็พุ่งไปตู้เสื้อผ้าที่แง้มอยู่
อืม
พอผุบเข้าไปได้ปั๊บก็มีเหมือนเป็นนิ้วนิ้วขาวๆป้อมๆอะค่ะ
อ่า
จับจากประตูบานเลื่อนด้านในอะ
ครับ
แล้วเป็นคนมารยาทดีด้วยนะค่อยๆเลื่อนประตูค่อยๆเลื่อนประตูตู้ปิดดังกริ๊บ
ครับ โอ้ โอ้ยปิดให้ด้วย <laughs> โอ้โหครับเออ
ปิดให้ด้วยใจดีด้วย พอประตูปิดปั๊บ มนก็กระเด้งตัวพุ่งออกจากห้องกระเด้งไม่พอพี่แจ๊คกระโดดลงบันไดอ่ะ
อ๋อ
กับไอ้บันไดวนอ่ะ
ครับ
ก็คือเจอเพื่อนด้านล่างแล้วเจอคุณครูรวมอยู่ที่ห้องโถงแล้ว
อ๋อ
พอสักพักเนี่ยเหมือนมนก็ถามว่าหนูมันยังนอนอยู่ข้างบนเลยอันนี้ต้องขึ้นไปตามไหม
ครับ
ไอ้เจ้าบีบอกว่าถ้ามันยังหลับได้ก็ปล่อยมันนอนไปเถิดเดี๋ยวมันก็ลงมาเองถ้ามันเจออ่ะ
อ่า อ่า
จนหนูเดินลงมาตอนตี 5:30อะค่ะ
อ่า
นั่นแหละ
เราเดินลงมาเพราะเราได้ยินเสียงเหมือนคนมาล้อชื่อแม่เรา
หนูได้ยินเสียง ใช่
เออ
ว่าเก่งว่าเก่งอ่ะ
เออเออ
หนูก็ไม่รู้ว่าอันนั้นเขาล้อชื่อแม่เราหรือเปล่าหรือเขาชมว่าเออแล้วก็มึงก็นอนได้เนาะอะไรอย่างเงี้ย
เออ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  ครับครับ
ส่วนคุณครูอู๊ดกับครูอีทอะค่ะเล่าว่า ก็กำลังหลับสบายๆเลยก็ได้ยินเสียงก๊อกแก๊กที่บริเวณหน้าต่างกระจกตรงหน้าต่าง
อ่า ครับ
ตอนแรกอะไม่ได้ใส่ใจอะไรแต่ว่าเสียงมันเริ่มถี่ขึ้นจนทนไม่ไหว
ครับ
ก็เลยหันไปมองตรงกระจก พอไปมองปั๊บเนี่ยเห็นเหมือนหัวคนอะเอาหน้าแนบกระจก
อ่า
แล้วก็เอาปากอะค่ะดูดกระจกแบบ
อุ้ยเออเหมือนไอปลาซ็อกเกอร์เหรอ
เหมือนปลาช็อกเกอร์ใช่
เออเออ
ครูตอนแรกยังไม่ได้คิดว่าตัวเองเจอนะคะคิดว่าโดนแกล้งอ้าวเด็กพวกนี้เพราะว่าพวกหนูก็พอตัวเหมือนกันน่ะมาแกล้งอะไรดึกๆดื่นๆ
อ่า เออ อ่า ครับ
ก็เลยจะเดินไปเหมือนแบบจะไปจ้าเองอะ
อ่า
แต่ว่าหัวนั้นนะคะมุดหมด หลุบหายไปจากไอตัวกระจก
อ่า อ่า
ทีเนี้ยพอครูอู๊ดเขาเดินไปเปิดกระจกปั๊บพี่แจ็คมันไม่มีระเบียง
อ่า
มันเป็นแบบกระจกแล้วก็ด้านล่างก็เป็นสระว่ายน้ำเลย
ครับ
แล้วตรงกระจกมันยังมีเป็นรอยปากมันเหมือนมันมีคนเอาปากมันแนบจริงๆอ่ะ
โอ้โห เออ
ครูอีทนางก็อึ้ง ขนลุกฟึบรู้แล้วแหละว่าน่าจะโดนแล้วแหละ
อ่า
ก็เลยตั้งสติเดินออกมาจากห้อง ก็ออกมาจากห้องปั๊บก็เจอเจ้าเอเจ้าบีชุดแรกที่เดินออกมาที่วิ่งออกมาเหมือนกัน
ครับ
พอหนูฟังเรื่องจบหนูก็โอ้โห
โอ้โห โอ้ โห
my best friend
ต้องใช้คำว่าโอ้โห my best friend เพื่อนดีจริงๆ
โอ้โห
<laughs> ครับ
แบบ
เออ
ก็ไม่มีใครบอกสักหน่อยเหรอก็คือปล่อยนอนคนเดียวเนี่ยนะ
เออเออ ครับครับครับ
เพื่อนหนูก็แบบโอ้โหนาทีนั้นก็ต้องตัวใครตัวมันก่อนหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เออ เออเออเออ
บรรยากาศมันก็จากที่แบบหน้าซีดๆมันก็ หายคลายความตึงเครียดขึ้น
ครับ
ลุงคนขับที่เขาแบบนั่งฟังแล้วเงียบๆมาตลอดลุงเขาก็บอกว่าโอเคถ้างั้นก็เดี๋ยวก่อนกลับลุงแวะวัดให้ละกันอย่างน้อยแบบทำบุญให้เขาหน่อยอายุ 15กันเกือบทั้งหมดเลยนี่เนื้อหอมๆอย่างเงี้ยเขาคงมาขอส่วนบุญ
ครับ ครับ อืม อืมอืม
ก่อนกลับบ้านก็ทำบุญทำสังฆทานแล้วก็
อ่า
นึกถึง อะไรก็ตามที่อยู่ในวิลล่านั้นไปก่อนที่จะแยกย้ายค่ะ
อ่า อ่า ครับ
ค่ะอันนี้ก็เป็นหนึ่งประสบการณ์ที่
โอ
ค้ นเจอจริงๆอ่ะไม่ลืมส่วนคนไม่เจอแบบหนูเนี่ยก็เป็นคนมาถ่ายทอดให้ทุกคนได้ฟังเป็นเรื่องเปิดของคืนนี้ก็มีประมาณนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เขาบอกว่าเก่งอ่ะเขาคงไม่ได้มาโทษนะฮะมาล้อชื่อคุณแม่หรอก เขาคงพยายาม แล้วล่ะเหมือนกับที่เขาพยายามทำให้คนอื่นเห็นแต่เราอะไม่ตื่น
แล้วมันป๊อกไปแล้วไงพี่ตอนนั้นอ่ะ
เออเขาก็เลยแบบท้อใจเหนื่อยใจหรือไม่รู้จะทำยังไงดีเก่งอ่ะ
<laughs>
ไปก็ได้วะ
ต้องดีใจใช่ไหมเนี่ย
ไม่ไม่รู้แต่ทุกอุ้ยเจอโหดมากคือลักษณะ
<chuckles>
ผีอะไรวะเหมือนอสูรกายเลยอ่ะ
ไม่รู้เลยค่ะพี่เพราะว่าไม่มีใครตามเรื่องต่อเพราะกลับมาทุกคนก็คือจะต้องไปสอบจะต้องไปหาที่เรียนต่อมันยุ่งมากจนลืมไป
เออ เออ เออ
เลยต้องไปรื้อกันพอสมควรเลยค่ะ
เออ คือลักษณะเหมือนแบบตัวเลื่อมๆมันๆเหมือนคนตกน้ำตาย หรือ ตายในสระว่ายน้ำนั่นหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะแต่ไอ้เจ้าบิมบอกตัวมันมากตัวมันมันผมก็มันมันทั้งตัว
เออ เออ
มันไม่มีอะไรมันถ้าเกิดเท่าที่หนูแบบฟังเดอะโกสมาเหมือนถ้าเกิดว่าเป็นที่เขาเสียในน้ำอะไรเงี้ยมันจะมีน้ำหยดติ่งๆใช่ไหมคะ
อืม อืม อืม
อันเนี้ยเขาไม่มีอะไรหยดเลยนอกจากไม่หยดอ่ะตอนซอยเท้าอ่ะก็ไม่มีเสียงด้วยพี่แต่ว่าไอ้เจ้าเอมันเห็นลักษณะการแบบย่ำเท้าแล้วตัวเขากระเพื่อมกระเพื่อมขยับมาอะไรเงี้ย
อืม เออ
อืม
คือเจอเยอะขนาดนี้แต่ ก็ไม่รู้ใช่ไหมครับว่าที่นั่นมันมีประวัติความเป็นมาอะไรยังไง
ไม่รู้เลยค่ะเพราะไม่ได้ตามต่อใช่ใช่
สมัยนู้นนะเนาะ เออถ้าเป็นสมัยนี้นะโอ้โหสืบสาวราวเรื่องกันยาวอ่ะ
น่าจะใช่
มันก็ต้องแบบว่าใต้โต๊ะสักนิดนึงเนี่ยหนูเจอกันอย่างเงี้ยหนูเจอโหดมากหนูเจอหนักมากที่นี่มันมีอะไรกันแน่แต่ยุคนั้นสมัยนั้นอย่าลืมว่ามันย้อนกลับไปเมื่อ17
<chuckles>
ปีที่แล้ว
อืมค่ะ
ข้อมูลอะไรอาจจะไม่ค่อยได้ถามสักเท่าไหร่แต่ถามว่าน่ากลัวไหมโคตรน่ากลัวเลย
อืม
นึกภาพดิไปเจออะไร
และ
ในบ้านใครก็ไม่รู้อย่าลืมว่าพูลวิลล่ามันคือบ้านใครก็ไม่รู้นะ
ใช่ค่ะ
เออเหมือนบ้านที่เขาสร้างเอาไว้โอเคถ้าเจ้าของไม่ได้ไปอยู่ก็อาจจะปล่อยเช่าหรืออาจจะสร้างขึ้นมาเพื่อปล่อยเช่าโดยเฉพาะมันก็เป็นไปได้หมดและแน่นอนว่าคำว่าเป็น ปล่อยเช่ามีคนมากหน้าหลายตาเข้าไปเช่าอ่ะก่อนหน้านี้มันเคยเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นก็ไม่มีใครรู้
ใช่
เออโหวันนี้เปิดเรื่องด้วยคุณหนูทริปมัธยมน่ากลัวมาก
สั้นๆแต่แบบเน้นพอสมควรเลยค่ะ
ผีโบ๊ะบะเลย
โอ้โหน่าจะชัดที่สุดเท่าที่เพื่อนๆเจอแล้วแต่หนูโชคดีโชคดี
เออ
<laughs> โชคดีที่ง่วง
<laughs> จนแบบเก่งอ่ะเออไปก็ได้วะ
<laughs>
<laughs> เออโอเคโอเคคุณหนูยังไงขอบคุณมากๆที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันนะคุณหนูนะ
ได้เลยค่ะพี่แจ๊ค
โอเคดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ สนับสนุนโดย ลอตเตอรี่ Plus ซื้อลอตเตอรี่ Plus โหลดแอปนก Plus